บอสน้อยอุ๋งอิ๋งจะว่ายังไงเมื่อน้องฟ้าใสบุกขอเรื่องนี้โดยตรง แต่แน่นอนแล้วครับก็อย่างว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหารก็คือบอสโจยมนินทร์แต่แน่นอนครับฟ้าใสยืนยันแล้วว่าจะอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้แหละครับ
เอื้อยก็สิว่าอยากสิมา
เอ้า ไปขอพ่อโจเอื่อยตัดสินใจบ่ได้ไหม
ขอแล้วเอื้อยก็เป็นบอส
โอ้ยบอกไปเลย บ่เป็นวงเอื้อยวงพ่อโจ
ก็ได้
ไปถามระเบิง ขอระเบิงพ่อโจ เออ
แม่
เอ้า อย่างก่อว่างได้ก่อน
ให้มาอยู่นำแน่เด้อเอื้อย
ไปถามพ่อ
อยากบ่อยากมีบ่
ไปถามพ่อยังมา บ่อยากมี
ไม่เป็นไรอยู่ไหนก็อยู่ได้แค่อยู่ใน
แม่นวงหนึ่งวงสองเข้ากับพี่น้องกันคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นในสังกัดสาวน้อยเนาะค่ะแม่นตั้งใจแต่แรกแล้วว่าสิมาอยู่นำเอื้อยนำพ่อ
ใน
กับสาวน้อยก็ต้อง
คือองค์หญิงเป็นแรงบันดาลใจบ่ที่แรก
แม่นค่ะเอื้อยเจ้าของประสบความสำเร็จอยู่นี่แหมค่ะ
พ่อให้ฟังหน่อย อ๋อ
บัดทีนี้หนูเข้ามาออดิชันหลังฮ้านเนาะค่ะตอนนั้นหนูก็ตั้งใจแล้วว่า หนู คิดว่าหนูสิได้มาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าก็มีวงสองมาจั่งซี้แหมค่ะหนูก็ได้
อืม อืม
เหมือนไปหาประสบการณ์วงสอง
อือฮึ
บัดพอมาปีนี้ก็ ยังบ่ถือว่าเก่งค่ะแต่ก็พอมีประสบการณ์แล้วก็เลยอยากที่สิมาอยู่ตรงนี้ที่เจ้าของตั้งใจแต่แรก
อืม
ก็ถือว่าได้เฮ็ดงานครบหนึ่งฤดูกาลแล้วเนาะค่ะ
อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเจ้าของเนี่ย ไปได้ละสายนี้ล่ะมัก
อ๋อชอบเลย
แม่นค่ะบ่ไปทางใดแล้ว
รู้ ตัวเองแล้วว่าชอบ
ใช่บ่ไปไสแล้วอยู่กับพ่อนี่ล่ะ
อ่า พ่อโจใจดีอยู่นี่แหละว่าไปทางไหนนะอ่า
ใจดีอีพ่อใจดี
น่ารักมากมาก
แล้วก็พี่ๆในวงผู้ใดในวงก็ ใจดีเบิดค่ะ
อืม
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปนี้ผ่านสายตากันมาแล้วใช่ไหมล่ะครับประเด็นที่น้องฟ้าใสสถาพรนั่นแหละครับไปร่วมงานวัน แจกข้าวหาพ่อสงกรานต์เนาะในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับในช่วงค่ำของวันนั้นก็จะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะได้มีการพูดคุยกันกับน้องฟ้าใส ซึ่งคลิปนั้นก็น่าจะเป็นช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในการที่จะถ่ายทำบรรยากาศในวันนั้น ซึ่งประเด็นวันนี้ที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่านั่นก็คือประเด็นที่ แสดงออกถึงความน่ารักของเด็กน้อยทั้งสองคนนั่นแหละครับก็คือน้องฟ้าใสสถาพรแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าก็เป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันทั้งสองคนนั่นแหละครับรวมไปถึงนี่แหละครับบอสน้อยก็ในฐานะบอสน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องฟ้าใสเห็นพี่สาวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเดินเข้าไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบรวมไปถึงไปขอโดยตรงเลยว่า ขอมาอยู่กับเอื้อยได้ไหมขอมาอยู่กับพี่ได้ไหมไม่อยากมีเพื่อนเหรออะไรเงี้ย <laughs> ประเด็นน้องฟ้าใสก็ดื้อๆแก่นๆอยู่แล้วในเรื่องของการที่จะอ้อนพี่สาวเนาะก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นี่แหละครับตอบดีมากก็บอกว่าให้ไปขอพ่อโจเลยพ่อโจแกไม่ได้ดุหรอกพ่อโจแกเป็นคนใจดีนู่นนี่นั่นฟ้าใสก็บอกว่าขอแล้วแต่พ่อก็ยังไม่ได้ให้คำตอบเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปขอพ่อโจแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วนี่แหละครับมันก็อย่างที่นนท์ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปนั่นก็คือขึ้นอยู่กับผู้บริหารของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะว่าจะมีการจัดสรรปันส่วนศิลปินคนใดไปอยู่ในรูปแบบไหนแต่ประเด็นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือน้องฟ้าใสสถาพรนั่นแหละครับหลังจากที่มีประเด็นดราม่าน้องกันมาหนักหน่วงพอสมควรนะในเรื่องของการที่จะไปขอผู้บริหารหรือว่าเอา FC พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปกดดันผู้บริหารหรือไม่อยากให้ฟังคลิปของน้องฟ้าใสในการสัมภาษณ์เต็มให้จบเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากน้องฟ้าใสบอกว่าแม้จะลงจากวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยแต่ก็อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าแม้ว่าพ่อโจยมนินทร์จะจัดสรรปันส่วนให้ไปอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เช่นเดิมก็พร้อมที่จะไปแต่เนื่องด้วยก็แสดงเจตจำนงแสดงจุดยืนเรียกได้ว่ามีความที่จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะความคิดเอาจริงๆอ่ะก็คือเราสามารถที่จะแสดงความคิดหรือว่าสะท้อนมุมมองของตัวเองให้ผู้บริหารได้รับชมรับฟังได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมอีกแต่ก็คือน้องฟ้าใสเนี่ยชัดเจนทางความคิดแล้วก็ชัดเจนทางความรู้สึกเนาะก็คืออยากจะมาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้บอกว่าจะมาเกาะพี่อุ๋งอิ๋งดังนู่นนี่นั่นหากนั่นเป็นน้องฟ้าใสนะนั่นก็จะ ถ้าก็นั่นเป็นน้องฟ้าใสนั่นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนั่นก็จะบอกว่านั่นอยากทำงานร่วมกับพี่สาวนะเพราะว่ามันก็คือแรงบันดาลใจหนึ่งเรารู้สึกว่าเราได้ทำงานกับคนที่เรารักและศรัทธามันก็จะมีแรงใจในการทำงานเนาะไม่ได้บอกว่าวง2หรือวงสาวน้อยเพชรวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยไม่ดีนะครับแต่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือความตั้งใจของน้องเท่าที่ฟังบทสัมภาษณ์ของน้องหลายๆรอบหลายๆครั้งที่น้องพยายามชี้แจงตัวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับว่าก็คือหนูเนี่ยตั้งใจมาจะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่เนื่องด้วยประสบการณ์น้องไม่มีเลยส่งผลทำให้อยู่เขาเรียกอะไรเป็นดาวลูกไก่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครึ่งฤดูกาลแล้วก็เต็มฤดูกาลก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบอย่างสมบูรณ์แบบแล้วส่วนนี่แหละครับพอมีประสบการณ์เราก็อยากจะแสดงจุดยืนให้กับผู้บริหารได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราสนใจที่อยากจะมาขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอยากจะมาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วองค์รวมทั้งหมดน่ะฟ้าใสเนี่ยอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละไม่ไปไหนจะให้ไปอยู่วงหนึ่งวงสองหรือรถแห่เชื่อว่าฟ้าใสก็น่าจะดำเนินการตามคำสั่งของพ่อโจยมนินทร์อยู่แล้วครับแต่เนื่องด้วยนะครับการแสดงจุดยืนรวมไปถึงว่าเราได้ มีการสร้างตัวตนรวมไปถึงมีการ สร้างคุณภาพในการที่จะแสดงสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยมาตลอดระยะเวลา 1 ปีแล้ว แต่มันก็จะมักจะมีประเด็นดราม่าอีกนั่นแหละครับ นั่นก็ไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นประเด็นดราม่านะมันอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดไปกับนนเนี่ยว่าเด็กน้อยคนหนึ่งนะมีความตั้งใจจริงอยู่แล้วว่าอยากจะมาขึ้นวงสาวน้อย อยากจะมาอยู่กับไอดอลของเขาอ่ะไม่ได้บอกว่าจะเป็นการเกาะกระแสหรอก ถ้าเป็นการเกาะกระแสเนี่ยทุกคนเกาะกระแสอุ๋งอิ๋งหมดแล้วครับเอาจริงๆ พูดกันแบบตรงๆง่าย ๆ แบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลย แต่เนื่องด้วยจิตใจที่เรามีความบริสุทธิ์ใจจริง ๆ ที่จะอยากอยู่กับเขา อยากจะเคียงข้างเขา อยากจะมีเพื่อนเล่น อยากจะอยู่ในวัยเด็กอะทุกคนมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่สามารถสะท้อนได้เหมือนกัน ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นดราม่าหรือไม่ดราม่าหรือว่าจะเกาะหรือไม่เกาะอะไรนะไม่อยากให้คิดอย่างนั้นครับสุดท้ายแล้วเขาก็คือองค์กรเดียวกัน สุดท้ายแล้วก็คือพี่น้องกันที่ทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันนั่นแหละครับไม่อยากให้ยกใครมาเปรียบเทียบ หรือว่าไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกับใคร สิ่งที่น้องฟ้าใสทำเนี่ยนนมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่อาจจะออกตัวแรงในมุมมองของพ่อแม่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบโมเมนต์นี้ แต่นนมองว่ามันเป็นโมเมนต์ที่นี่แหละครับสิ้นสุดฤดูกาลแล้วลงจากไม่ใช่ลงจากสิ้นสุดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราอยากจะขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่วนการตัดสินใจภาพรวมองค์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบอสโจยมนินทร์นั่นแหละครับว่าจะตัดสินใจให้ฟ้าใสยังอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์เหมือนเดิม หรือว่ามาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่สุดท้ายแล้วฟ้าใสก็ยืนยันไว้ในคลิปของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วว่าไม่ไปไหนหรอกฤดูกาลหน้าก็ยังจะอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ว่าผู้บริหารจะแบ่งสรรปันส่วนให้รูปแบบไหน ก็เชื่อว่าก็ได้อยู่ในชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเช่นเคยครับและแน่นอนครับต้องจับตาวันที่ 10 กรกฎาคมนี้น่าจะมีอะไรที่มัน มีความคืบหน้าในเรื่องของศิลปินวง 1 วง 2 นะว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าบอสโจยมนินทร์ก็จะมีการเปิดออดิชั่นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยก็ต้องจับตาว่าจะมีศิลปินคนไหนเข้ามาสมัครมากมายอีกหรือไม่ หรือว่าจะมีศิลปินที่มีความเก่งความสามารถเข้ามามากมายอีกหรือไม่ นี่ก็คือขึ้นอยู่กับฝั่งนี้ด้วยว่าฟ้าใสจะ ไปอยู่ในองค์กรสาวน้อย1หรือสาวน้อย2ก็ขึ้นอยู่กับวันที่ 10 กรกฎาคมว่าจะมีศิลปินเข้ามาเติมมากน้อยแค่ไหน แล้วมีความสามารถกว่าน้องฟ้าใสมากน้อยแค่ไหน นี่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าศิลปินมันมีมากมายจริงๆที่เสียงดี แล้วก็มีความสามารถแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารอีกนั่นแหละครับว่าจะรับแล้วก็จะให้น้องฟ้าใสไปอยู่จุดไหน แต่ท้ายที่สุดแล้วนั่นก็อยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้ กับการที่ฟ้าใสไปขออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรงเนี่ยก็เป็นการหยอกล้อแล้วก็แซวกันตามบริบทพี่น้องนั่นแหละครับแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับบอสโจยมนินทร์ว่าจะให้ฟ้าใสไปอยู่จุดไหน แต่เนื่องด้วยบอสน้อยนะนั่นก็คืออีกมุมหนึ่งอีกมุมเล็กๆหนึ่งนะก็คือฟ้าใสเนี่ยมีความศรัทธาพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือยกให้พี่อุ๋งอิ๋งเป็นบอสน้อย ก็คือพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเจ้าของวงหนึ่งไปแล้วนั่นก็คือนี่แหละครับมุมมองของฟ้าใส พอไปเห็นกันก็แซวกันว่าบอสน้อย ขอไปขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยได้ไหม แล้วก็แบบเอ็นดูนะแอบเอ็นดูนะไม่อยากมีเพื่อนหรอพี่อุ๋งอิ๋งบ่อยากมีมูบอนี่ก็แซวพี่ก็เรียกได้ว่าก็ทำ FC เนี่ยถ้าเข้าใจถ้ามองในมุมเข้าใจเนี่ยเรียกได้ว่า2คนนี้น่ารักมากแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมที่จะเป็นดราม่าอย่างเดียวเนี่ยก็คิดว่าฟ้าใสเป็นอย่างนั้นไปแต่นั่นไม่อยากให้มองแบบนั้นอยากให้มองว่าเป็นความแก่นความน่ารักของเด็กๆไปสุดท้ายแล้วองค์รวมใหญ่ทั้งหมดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ขึ้นอยู่กับนั่นแหละครับคุณโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นผู้ชี้ชะตาแล้วก็จะเป็นผู้ตัดสินสำหรับศิลปินในวงทุกคนนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นนหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ